จะไปชิงกันในคู่ที่ 7 ของรายการครับ
ต้องยอมรับนะครับว่าเพชรมงคลนั้นเป็นนักมวยที่รักษาหุ่นได้ดีครับ มิเชลพยายามจะเบียดเข้ามาเจอแข้งขวาหน้าเลยครับ
นี่ครับกระชับพื้นที่ทันทีครับ ซ้ายกับซ้ายครับเกมการชกของคู่นี้สรีระรูปร่างนี่ได้ลอยกว่าครับทางด้านมิเชล
พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับมิเชล โอ้ทิ้งด้วยหมัด 1-2 ยังไม่หลวมไม่เห็นกับเพชรมงคล
เป็นนักชกที่สรีระรูปร่างหน้าตาดีครับนักชกไทยครับเพชรมงคล
นอกจากจะเป็นนักมวยแล้วนะครับเพชรมงคลนั้นยังเป็นครูที่สอน muaythai ด้วยครับ
เอาละครับกรรมการพิพัฒน์มั่นคงเรียกมาเตือนก่อนเลยปรับทัศนคติกันก่อนครับ เพราะว่าทางด้านนักชกฝรั่งเศสครับมิเชลเอนซิเก้ครับมาประเดิมที่นี่เป็นครั้งแรก
เพชรมงคลพยายามจะเบียดเข้ามาเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับ โอ้ดูครับ
ครับพุ่งเข้ามาจับใน ล็อกเอาไว้แต่ตีไม่ได้ครับไม่น่าจะเป็นเกมที่ถนัดของเขาครับทางด้านมิเชล
พยายามจะทิ้งด้วยหมัดฮุกนี่ครับหมัด 1-2 ครับมิเชลแล้วก็โดดคอลอยใส่เลยครับ
เอาละครับโอ้โห
อุ้ย
แม่หมุนตัว360องศาแล้วแม่จะกลับมาเตะอีกทีครับ
โอ้มีหลอกมีจริงเลยครับ มิเชล เพชรมงคลพยายามจะเบียดเข้ามาวางแข้งขวาเลยครับแหมโดนแข้งไปนี่สายหน้าบอกไม่เป็นไรครับ
เก็บอาการดีครับทางด้านมิเชล ทางด้านมาอีกแล้วครับเพชรมงคลวางด้วยแข้งขวาอัดลำตัว
โอ้ โดนเข้าไปลำตัวแกบอกว่าไม่เป็นไรอ้าว
มาแล้วครับกรรมการเบรกเกมครับโอ้ต้องฟังครับไม่ฟังไม่ได้ครับ
เพชรมงคลเบียดเข้าหาทันทีเลยครับ ดูกับแกมีหลอกมีจริง เพชรมงคลเล่นงานฐานล่างก่อนพยายามจะตัดล่างครับมิเชล
มาแล้วครับขวาเป็นมวยที่ออกได้ทั้งสองแข้งครับทางด้านเพชรมงคลซ้ายก็ได้ขวาก็ดีครับ ขยับง้างไว้ ไล่ตอนเข้ามาจนถึงหน้าบ้านตัวเองครับแล้วเสียบเลยครับเพชรมงคล พยายามจะใช้วงในนี่แหละครับเล่นงานทางด้านนักชกจากฝรั่งเศส
ฝ่ายขยับเข้ามาพยายามจะเน้นที่หมัดแล้วครับมิเชล เพชรมงคลนั้นยังไม่หลวมไม่เห็นเลยครับ พยายามจะโยกเข้ามา
เอาละครับกรรมการเบรกเกมก่อนครับไล่ทางด้านเพชรมงคลให้เข้ามุมครับแล้วก็เชิญครับเชิญมานี่ก่อนครับทางด้านมิเชล กรรมการเตือนให้เดินครับ ติดถอยเยอะไปหน่อยครับในช่วงสักครู่ที่ผ่านมาครับ
พยายามจะล็อกในขวางหน้าแล้วเสียบด้วยซ้ายเลยครับตีด้วยขวาครับเพชรมงคล
เอาละครับได้ที่แล้วครับรู้แล้วครับว่าควรจะเล่นตรงไหนก็หมดยกซะก่อนครับพักแป๊บเดียวครับ champion มวยไทยตัดเชือก เอาละครับท่านผู้ชมครับพาท่านผู้ชมกลับมาติดตามและรับชมกันต่อครับกับรายการ champion มวยไทยตัดเชือกคู่มวยมันประจำรายการครับระหว่างธนเพชรมงคลผจญภัยยิมนักชกในมุมแดงจากกาฬสินธุ์ครับ ถือว่าเป็นนักชกที่สรีระรูปร่างหน้าตาดีครับ กับทางด้านมิเชลเอนโซซึเก้ครับจากฝรั่งเศสสังกัดค่ายมวยลูกคำฟ้าครับ
ต้องยอมรับว่าแกรักษาหุ่นรักษาร่างกายได้ดีเหลือเกินครับ
จังหวะเมื่อสักครู่นั้นสวยจริงๆครับหมุน360องศาแล้วก็หันมาสะบัดแข้งอัดลำตัวของทางด้านเจ้าเพชรมงคลแหละครับเอาละครับ ในช่วงปลายยกครับของยกแรกครับทางด้านเพชรมงคลเริ่มจะจับทางได้แล้วครับนั่นก็คือวงในครับ
โอ้พยายามจะเน้นที่แข้งขวาแล้วครับเพชรมงคล มิเชลเดินหน้าเลยครับ ยกดี
ครับวางขวาเข้ามามิเชลพยายามจะไล่ต้อนให้จนมุมแล้วครับ แย่ขวาวัดระยะ จิ้มมาแล้วครับหมัดชุดของทางด้านมิเชล
พยายามจะเน้นที่หมัดแล้วครับมิเชล เพชรมงคลเสียบด้วยเข่าขวาทันทีแล้วล็อกใน กดลงมาหมุนเหลี่ยม ตีด้วยขวาครับ
เอาละครับนวดแล้วครับ เริ่มที่จะนวดแล้วครับ ธนาเพชรมงคลเดินถีบขวาเข้ามา ไล่บ้างเลยครับผัดกันลุกผัดกันรับครับแล้วเสียบ้
โอ ย
โอ้โหแล้วครับเกาะได้ตี โอ้โหแทงแต่ละทีครับเน้นเน้นทั้งสิ้นครับ
พยายามจะเบียดเข้ามาถีบขวาแล้วพยายามจะสวนด้วยหมัดล็อกในลูดลงมาตีด้วยเข่าขวา
เอาละครับ ทีมงานสั่งให้ทางด้านมิเชลเน้นศอกบ้างเลยครับแต่จะทำได้หรือเปล่าครับ ดูเกมบนเวทีครับมาแล้วก้าวแทงขวาเติมด้วยซ้าย
โอ้ย
จับได้มัดได้แล้วลูดมาไม้ไม่ออกแต่ยังตีได้ครับ
พยายามจะเดินเกมเข้าใส่เลยครับเพชรมงคล ขยับเข้ามากระแทกหมัดแยบขวาทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วล็อกใน หมุนเหลี่ยมตีด้วยขวา
นี่แหละครับเน้นเน้นเนื้อเนื้อครับอัดแน่นด้วยคุณภาพครับแข้งและเข่าของธนาเพชรมงคล ทำไว้เสียบ
โอ้โห
แม่สายหัวครับอาการครับ
สายหัวนี่ไม่รู้ว่าเจ็บหรือว่าไม่เป็นไรครับ
ครับแยกออกมาอีกครั้งครับเจอวงในของธนาเพชรมงคลเข้าไปครับ
เพชรมงคลยังคงเบียดเข้าหาครับเสียบด้วยขวาเสียบด้วยซ้าย กดลงมา ตีด้วยซ้าย
โอ้อาการเริ่มไม่ดีเริ่มไม่เข้าท่าซะแล้วครับทางด้านมิเชล โอ้โหท่านผู้ชมครับตอนนี้โดนวงในเข้าไปวงนอกนี่ไม่มีกลัวเลยครับแต่วงในเนี่ยไม่ชอบครับ
โอ้ แกพยายามจะดูครับทำลายจังหวะแล้วเสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยขวา
เอาละครับเสียงกองเชียร์มาแล้วครับกองเชียร์ของทางด้านเจ้าเพชรมงคล
โอ้
แยกออกมาอีกครั้งครับพุ่งเข้าใส่ต่อเลยครับเพชรมงคลแทงขวา จิ้มด้วยหมัด
ล็อกในได้ตีด้วยขวาเลยครับ รูปหล่อนี่เขาบอกว่ามีชัยไปกว่าครึ่งเลยครับคุณสุภจิน
ต้องบอกว่าได้ FC ได้แฟนคลับสาวๆครับ
โอ
มาอุ้ย
้ ย
ก้มลงมาแบบนี้ก็เสยเลยครับ แข้งขวาของธนาเพชรมงคลครับตวัดเข้าไปเต็มๆ
โอ้ยแตกครับเพชรมงคล
เอ้า
เจอศอกเข้าไปครับ
ใบหน้าหล่อๆมีตำหนิซะแล้วครับ
โอ้ย พยายามใจฮิรันบนแผ่นดินเลยครับ
หมดยกที่2ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับในคู่ที่3ของรายการก็ยังคงคึกคืนแจ่มใสอยู่นะครับทางด้านมิเชลเอนโซซิเก้ครับนักชกจากฝรั่งเศสครับ แต่ว่านี่แหละครับเจ้าเพชรมงคลถึงแม้ว่าทำเกมมาได้ดีครับกลับมาเสียโฉมได้ครับในช่วงปลายยกที่2
โอ้โหได้รับของฝากจากฝรั่งเศสเลยครับ
ไปฝรั่งเศสนี่เขาว่ามีน้ำหอมแล้วก็เป็นของฝากแต่ทางด้านมิเชลครับดูครับโอ้มาเมืองไทยเอาศอกมาแจกครับ นี่ครับจังหวะกดมาครับพยายามจะยิงหมัดสวนครับ แล้ว ศอกขวาของทางด้านเพชรมงคลก็ทำได้เช่นกันแหละครับเอาละครับแต่ตอนนี้ครับ3นาทีสุดท้ายครับ
เพชรมงคลยังเบียดเข้ามาวางแข้งขวา มิเชลพยายามจะเน้นที่หมัดเลยครับ
ตวัดอีกแล้วครับ เบิร์นเข้าใส่ครับทางด้านเจ้าเพชรมงคลปักหลักท้าดวลชวนแรกเอ้าโอ้ยฮิรันมุนแผ่นดินเอ้าแต่โดนเข่าของทางด้านเพชรมงคลเข้าไปก็สะดุ้งเหมือนกันครับ
อุ้ย เพชรมงคลเสียบด้วยซ้าย ล็อกใน โอ้โหยังอันตรายครับนักชกจากฝรั่งเศส
เอาละครับเบียดเข้าหาต่อครับทางด้านเพชรมงคลขยับยึกยักไม่ได้เหมือนกันครับจับได้ ล็อกได้แต่แม่ไม่เข้าเหลี่ยมตีของเขาครับเพชรมงคล เอาละครับไล่เข้ามาใหม่ครับเพชรมงคลถีบด้วยขวานำ ซ้ายแล้วครับจับได้ ลูดมา ไม่ตีครับทางด้านเพชรมงคล
โอ้ยังเค้นนานไปหน่อยครับ เพชรมงคลขยับมาทีขวาแล้วกระโดดเข้าลอยใส่เลยครับ
<laughs> ใจหายแวบเลยครับจังหวะกระโดดเตะเมื่อสักครู่นี้ครับของทางเพชรมงคล เอาละครับมิเชลพยายามจะทิ้งด้วยศอกเพชรมงคลเสียบขวาแทงแรกเข้ามา
ขยับเข้ามาทิ้งด้วยหมัดแล้ววางแข้งขวาเติมเลยครับ มิเชลพยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้าย
นะครับจังหวะเดิน <laughs> ไปเกี่ยวเชือกเตะแบบนี้นี่ไม่ได้นะครับ กรรมการต้องเบรกเกมครับแล้วเตือนอย่าเกี่ยวเชือกครับ
ขยับเข้าหาต่อแล้วครับ พยายามจะทิ้งด้วยหมัด 1-2 สวนครับมิเชลเจอแข้งขวา เอาละครับล็อกในได้ลูดมาเสียบด้วยเข่าซ้ายเลยครับ
นะครับแยกออกมาครับ ต้องรีบครับเกินครึ่งทางมาแล้วครับในยกสุดท้ายบนวางแข้งโอ้ยหลอกต่อยครับพอก้มมาแกช้อนเลยครับมาอีกครั้งครับแข้งขวาของธนาเพชรมงคลซ้ำเข้ามาดับที่3
โอ้ ย ขยับโยกพยายามจะทิ้งด้วยหมัด 1-2 เจอเข่าซ้ายสวน ลากมากดมาตีด้วยขวาแล้วครับเพชรมงคล
เอาละครับต้องแยกครับ เอาละครับในช่วงปลายยกครับไม่ถึง1นาทีครับ มิเชลทิ้งด้วยโอ้แกบินมาเลยครับพยายามจะจามด้วยศอกขวาครับ แต่เรดาร์ไม่ดีครับนักชกแดนน้ำหอมครับทางมิเชล
เปลี่ยนเป็นการซ้ายกัดขวาแล้วครับ ระหว่างแข้งขวาครับเพชรมงคลมิเชลพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาแล้วดูครับโอ้โหลูกมั่วของแกนี่เยอะครับ
เอาโอ้พยายามจะหักทางด้านเพชรมงคลครับแต่ว่าเสียหลักไปเองครับ
<laughs> ขึ้นมาเจอถีบ โอ้โห เพชรมงคลโยกเข้ามา ถีบขวาไว้
มาอีกแล้วครับพยายามจะมาฤาษีบทยาอะไรครับพุ่งเข้ามาโชว์ทีบโอ้ตอนนี้ใช้อารมณ์ล้วนๆครับทางด้านมิเชล โอ้เอาละครับท่านผู้ชมครับและครบ3ยกเรียบร้อยแล้วครับ คู่ที่3ของรายการครับในรุ่นพิกัด70กิโลกรัมระหว่างธนเพชรมงคลผจญภัยยิมครับ นักชกตัวแทนจากประเทศไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับกับมิเชลเอนโซซิเก้ครับนักชกจากฝรั่งเศสสังกัดค่ายมวยลูกทัพฟ้าครับ โอ้โหวันนี้ถือว่าเข้าท่าเข้าทีครับ <laughs> นี่ครับ
โอ้โห
ลอยตัวขึ้นมาหวังจะเตะก้านคอครับทางด้านเพชรมงคล นี่ครับแล้วจังหวะ โชว์จังหวะสวยๆหลายต่อหลายครั้งเหมือนกันนะครับทางด้านเพชรมงคล และนี่ครับจังหวะบาทาลูกพักครับ เอาละครับผลจะออกมาอย่างไรไปลุ้นกันครับ
หลังจากผ่านไป 3 ยกครับ ช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน Before we go to the judges' decision, let's check out the final prize.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action and watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores.
Fighter for red corner, blue corner, no prize.
Max Muay Thai mobile app.
มุมแดงแล้วนะครับ รับไปเลยเงินรางวัล fighter 5,000 บาท
Red corner winner fighter prize of 5,000 baht.
Ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner, Red Corner, เพชรมงคลผจญภัยเจม
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปนะครับพักแป๊บเดียวเรากลับมามันกันต่อ Don't change the channel. We will come back after the break. This is the champion Muay Thai.